10ล่าง สูตรเก่านะครับ สูตรเก่า สูตรงวดที่แล้วนะ ตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนครับ สูตรที่1งวดวันที่2พฤษภา67เป็นข้อมูลแนวทางนะครับว่ากันไป ใครที่ติดตามดูอยู่ก็ เอาไปใช้นะครับ งวดที่แล้วก็เข้านะ79ทั้งหลัก10หลักหน่วย เป็นห่วงคนที่หลุดจาก สมาชิก ก็ให้มาดูตรงนี้ได้ครับ จากที่สมัครรายปี หลุดไปแล้ว รายครึ่งปี ก็มาสมัครรายเดือนก็ได้ครับถ้า ต้องการที่จะดูข้อมูลต่อนะครับ แต่ถ้าจะดูชุดเดียวชุดเด็ดฟันธงก็สมัคร รายปีครับ ตัวนี้เอามาเผื่อ สำหรับคนที่ ไม่ได้ต่อ VIP ทุนน้อยหรือทุกคน ที่ติดตามอยู่แล้วครับ ไม่มีค่าสมาชิกก็ดูฟรีไป วัดดวง ดูแล้วก็ คอมเมนต์กดแชร์ เป็นข้อมูลที่ดีครับ อย่าปาก หมานเหมือนไอ้บางคนนะ อด ที่จริงจะได้ข้อมูลดีๆนะอาจารย์ก็จะทำให้ดู งวดที่1ออก65หลัก10ล่างนะมา6งวดที่2ออก99 10ล่าง9งวดที่3ออก09 10ล่าง0งวดที่4ออก30 10ล่าง3ถูกต้อง งวดที่5ออก16 10ล่าง1 งวดที่6ออก6 2หลัก10ล่างคือ6ถูกต้อง งวดที่7ออก1 1 10ล่างคือ1เดินต่อนะครับ งวดที่8ออก6 7 10ล่างมี6ถูกต้อง งวดที่9ออก9 1หลัก10ล่าง9เดินต่อครับ งวดที่10ออก4 6หลัก10มี4ถูกต้อง งวดที่11ออก6 6หลัก10คือ6ถูกต้องนะครับ งวดที่12ออก4 4หลัก10คือ4งวดที่13ออก6 3หลัก10มี6ถูกต้อง งวดที่14ออก1 4หลัก10มี1เดินต่อ งวดที่15ออก9 1หลัก10คือ9 16ออก8 5หลัก10คือ8งวดที่17ออก8 9หลัก10 8เดินต่อนะครับ งวดที่18ออก6 1หลัก10คือ6 19ออก09หลัก10คือ0งวดที่20ออก4 3หลัก10คือ4งวดที่21ออก7 9หลัก10คือ7 22ออก7 8หลัก10คือ7 23ออก9 0หลัก10คือ9 24ออก7 9เนี่ยมันเพิ่งออกไปนะ7 9เนี่ย ทำไมมันทำกันได้ 79นะนี่ แล้วออก79 7หลัก10วันที่25หลัก10ล่าง8 9 0 1 6จะมาต่อหรือไม่ นะครับดูแล้วก็ เอาไปใช้ อาจจะเกิดประโยชน์ ถ้าไม่เข้าก็ว่ากันไปเดี๋ยว ลุยกันใหม่ครับ เอาไปจับกับหน่วยล่าง ล่าสุดนะครับ นี่คือหลัก10อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์นี่ก็ไม่ค่อยจะคอมเมนต์กันเหมือนเดิมนะไม่รู้เป็น อะไรกันนะขี้เกียจขนาดนั้นเลยเหรอ ดูตั้ง หลายร้อย หลายพัน คอมเมนต์อยู่ไม่กี่คน คนที่คอมเมนต์ทุกคลิปคอมเมนต์ บ่อยๆขอให้ถูกหวยทั้งบนทั้งล่างนะครับ ส่วนคนที่ไม่คอมเมนต์เลยดูแต่ตา ก็ไอตาเป็นกุ้งยิงนะ หวยก็ นานๆถูกที คนที่คอมเมนต์อยู่บ่อยๆขอให้ถูกทุกงวดนะ ใครจะสมัครรายปีก็เชิญได้นะครับ อาจารย์ฟันธงชุดเดียว รวยนะครับ ลงทุนน้อย ชุดเดียวบนล่าง6ตัวรางวัลที่1ด้วยครับรายปีสมัครเลย ถูกรางวัลที่1สักทีนะ4ตัวหัวชุดก็ถูกมาแล้ว3ตัวหน้ารางวัลที่1ก็ถูกมาแล้ว3ตัวหลังก็ถูกมาแล้วถูกครบทุกวงจร วันนี้จะเป็นเลขตัวไหน ก็ อยากจะรู้น้อยชุดก็ สมัครมาได้นะครับ โอเคครับขอให้ทุกคนโชคดี อาจารย์ยังเป็นห่วงทุกคนอยู่เสมอ ขอให้ร่ำรวยครับ